ตลาดอาหารทะเลตลาดลาว ตลาดลาว ร้านยายหวาน ตลาดลาว ขายดีมาก เจ๊นวล เจ๊นวลตลาดลาว ยังไม่สวยเท่าไหร่ ปากไม่ค่อยดีเฉยๆ โอ้ยอดจริงๆเลยขายของเนาะ คนอื่นลงทุนสองสามพันมันลงทุนทีเป็นแสนพี่น้อง เดี๋ยวดูปลาก่อน ปลาสดสดสวยสวยเท่านั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋า โอ้ยนี่ปลา ปลาสลิด โลละร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง ถ้าร้านไหนที่ติดป้ายราคาไม่ต้องกลัวว่าของเขา แพงนะครับเพื่อนเพราะของเขามาตรฐานโลก นี่ปลา เฮ้ย
เอ้ยมันไม่มีปลาไม่ปลาไม่มีปลาตะเพียนนะ
เฮ้ยอันนี้มันปลาดุกอะไรเนี่ย
นะ
ยายอันนี้ปลาดุกบ่ ฮะยาย ใช่ปลาดุกไหม หวาน
อ๋อร้านค้าต้มเค็มเราจะซื้อหมดซื้อไปหมด
โอ้ เอ้ยปลา อะไรวะมีเงี้ยงทั้งสามเงี้ยง ไหน
นานๆเจอ
เดี๋ยวดู ปลาอะไรวะ ปลาแม่น้ำเอ้ยปลากรด โอ้ปลากดปลากด เจ๊หวานเจ๊หวานตลาดลาว มืออาชีพการทำปลาพี่น้อง กุ้งกุ้งโลสองร้อยสิบ กุ้ง หาไม่ยากตลาดฝั่งโขงถามใครรู้จักคนดังอ่ะคนดัง คนดังแม่ค้าตลาดลาวดัง ดังมากเลยแม่ค้าคนนี้ แต่ต้องพูดกับแกดีๆเด้อไม่งั้นแกก็ไม่ขายให้ด้วยนะ คนใจร้ายมาก ใจร้ายเฉพาะบางคนมา เดี๋ยว ปูปูปู อืมปู อืมปูกุ้งกุ้ง โลสองร้อยห้าสิบกุ้ง นี่โลสองร้อยห้าสิบกุ้งสวยนี่เห็นไหมกุ้งกุ้งอืม ตัวเบลอเลยเนาะ อันนี้เอาไปตำส้มตำอ่ะตัวนี้ ลาบไปก้อยก็ได้ส้มตำ ต้องมาที่ตลาดลาวเท่านั้น ราคาเป็นกันเองราคาไม่แพง ขายราคาเท่าตลาดไทยพี่น้อง นี่เราไปตลาดไทยทำไมมันไกลเดี๋ยวมาซื้อตลาดลาวเราดีกว่าเนาะ มีปลาปล่อยมีอะไรด้วย ตลาดนี่ปลากดยังดิ้นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่หอยหอยหอยโลห้าสิบ โอ้ยตัวเบลอเลยนี่ เนื้อมันดูดิ ใหญ่ใหญ่หอย
นายยึดติด
หอยแมงภู่ว่ะ โอ้ยปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกโลสองร้อยสามสิบ
หอยนี้มีแต่ตัวผู้นะไม่มีตัวเมียนะนะป่ะ
อืม ปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกนี่เหรอ
หอยนะมีแต่ตัวผู้นะ
อ๋อเหรอ
อ๋อไม่มีตัวเมีย
อ้าวรู้ได้ยังไงว่ามีตัวผู้ตัวเมีย
หอยแมงภู่มันเขียนว่าหอยแมงเมียป่ะ
อ๋อเหรอโอ้ย เล่นมุกอีกแล้ว <laughs> หอย หอยนี่มีแต่ตัวผู้
เออหอยแมงภู่มันไม่ได้เขียนว่าหอยแมงเมียนะ
เจ้าของว่าอย่างนั้น อืม โอ้โหเออ โอ้ช็อตนี้แม่งเอ้ยหายาก <laughs> กูตามนะตามไม่ทันเลยเว้ย
ทองทอง
เออ รู้ได้ไงว่ามีตัว โอ้ หอยแมงภู่ว่ะ แน่นอนจริงๆเลยยายหวาน <laughs> หอยแมงภู่ไม่ใช่หอยตัวเมีย เพราะเขาเขียนว่าหอยตัวผู้ เออเอาเอาเอา อันนี้ปลาอะไรปลานิลปลานิล โอ้ปลานิลเนี่ยเอาไปทำเค็มเนาะพี่น้อง ทำเค็ม อืม สี่นาทีแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะทำสักแปดนาทีเลยอะคลิปนี้เอาให้จะจะไปเลยว่าตลาดลาวเรามีปลา ทะเลสวยๆงามๆไม่ว่าจะปลากระพง อันนี้ปลาขาวขาวมันขาวเออเห็นตัวมันขาวกระพงขาว พงขาว โลละหนึ่งร้อยบาทว่าร้อยห้าสิบบาทเอ้ยไอ้ตัวนี้แพงกว่าเพื่อนไว้ พงแดงถูก น้อง อันนี้กระพงขาวโลร้อยห้าสิบ กระพงแดงโลละหนึ่งร้อยบาทอืมที่เยอรมันมีบ่คอยถามแน่เจ้า เจ้ายายจันยายจันเจ้ามีบ่ คุณจันเขาชอบกินปลาทะเล เขาอยู่ที่เยอรมันนะโอ้ คุณผัดไทยเจ้าเบิ่งคลิปค่อยเจ้าอย่าเด้อนี่เวลามาตลาดดอนเมืองเจ้าแวะมานี่แม่ อืม เห็นบ่ค่อยก็เว้าเล่าคือกันเด้ อืม คุณน่ะ โอ้ชัยภูมิมีบ่แบบนี้
กุ้งอะไรครับป้าจ๋า
อืม
ร้อยหนึ่งเหรอ กินหมดหรือยังเมื่อวานปลากระพง
อืม
มีมีสองกล่องแต่ว่า
ทำบินเดี๋ยวพนักงานขาย รีบขายขายดี
ใส่ใส่ใส่การนี่กดน้ำใส่นี่ก่อนแล้วก็เทใส่การ
สี่นาทีแล้ว โอ้ยอดมากเลย แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องบุญหลงมาแล้วบุญหลงมาแล้วด้วยนะครับ บุญหลงก็จะได้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆเอ้ยปูปู ปูปูไข่น้องปูไข่โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ของปลอมนะเนี่ยมันของแท้
ของแท้แท้ค่ะ
โอ้โหดูดูดู ไข่จ้าไข่ ของแท้เลยอือหือ มันไข่ได้ยังไงมันเต็มขนาดเนี้ยเนาะ โอ้ เพื่อนๆจ๋าดูไข่มัน คุณนะไข่ปูนะ ไม่ใช่ไข่มัน ปูอะไรก็ไม่รู้ดูเอาปูม้าปูม้าอือ
ปูม้า
ปูม้า <laughs> ว่างั้น <laughs> แม่ค้าแม่ค้านี่ก็แซวเราใหญ่เลยแม่ค้า
ปูม้ามันเหรอ
อืมปลาทูอยู่ในทะเลแต่วันนี้ ขึ้นมาอยู่ที่ตลาดลาว
ปลามดเอ็ก
อืม เหรอ
อ่า
อ๋อปลา
ตามันแดงก็เรียกปลามดเอ็ก
ปลามดเอ็ก
เออ
อ๋อเหรออ๋อ อันนี้อะไรปลาลด แปดสิบบาทพี่น้องปลาลดปลาลด โลแปดสิบบาทปลาลด กูละ อะไร นี่คืออะไรฮะ อ๋อช่อน ช่อนแร่ ช่อนแร่โลเท่าไหร่
ร้อยสี่
ช่อนแร่โลร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง อันนี้อินทรีป่ะ
อินทรี
อืมอินทรี โอ้โห รอดเลย อืม ครับ โอ้ ปลาทะเลครับคุณเพื่อนจ๋าฝากกดไลค์กด subscribe ให้บุญหลงมาแล้วมาครับมาแล้วมาแล้วเอ่อบุญหลงจะพาชม พา เอฟ ซี ชมร้าน อาหารทะเลนะครับผม อืม อืม งามมากตลาด อาหารทะเลตลาดลาวนะจ๊ะตลาดลาว เพื่อนจ๋า นี่ขายผลไม้กล้วย กล้วยก็หวีละสี่สิบห้าบาทเลิกบ้าเลยกล้วย ไม่ต้องไปปลูกเองซื้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทางเข้า ตลาดลาวก็เจอแล้วร้านผลไม้คนขายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ้าวเหรอ สวยสวย <laughs> ผลไม้ โอ้ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง นี่ปลาปล่อย